สวัสดีครับวันนี้มาช่อง Oxza 99 ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนปาล์มฟาร์มนกนะครับ
ว้าว
ที่ตอนนี้ผมก็จะมาป้อนอาหารนกตอนนี้กำลังเช่ารถไปกอล์ฟนะครับเดี๋ยวเราไปขี่กันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนกับที่บ้านครับ
ผมยาวมากเลยครับ ตอนเนี้ย เราเห็นพี่อะไรบ้างอะมาสวนปาล์มฟาร์มนกเด็กจิ๋วแล้วก็ใครอีกอะ ใครอีก
พี่หอย
พี่หอยแล้วก็เสนาหอยกับพี่อะไรอีกอะ พี่อะไรพี่ข้าวฟ่างอะใช่ไหมเราก็เลยอยากมาดูบ้าง เรากำลังไปหาตำแหน่งกรงนกตัวใหญ่อยู่นะครับ ที่เราจะเข้าไปให้อาหารนก เราซื้อแพ็กเกจอ้าวบัตรอยู่ไหนพ่อ
อยู่ในนี่
เราซื้อแพ็กเกจแบบให้อาหารนกด้วยใช่ไหมผู้ใหญ่220เด็ก100เด็ก120นะครับ มันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ เห็นอะไรให้เหยียบ
โอเค เราจะไปถ่ายรูปกับนกแบบใกล้ชิดแล้วก็ให้อาหารนกใช่ไหมครับ อือหือ เอาซ่าเอาหมวกไหม ได้ยินข่าวว่า มีที่เพาะนกด้วยเราจะพาเพื่อนๆไปดูใช่ไหมครับ ล้างมือก่อน นี่ทางนี้ โอ้ยนั่นเหมือนนกของเราเลยปะ ไปดูทางนี้กัน
ห้ามเคยใส่ ห้ามจับ
ห้ามจับหัวใช่ไหม
ห้ามจับนะห้ามจับตัวครับ
ให้อาหารได้ โอ้ อ่ะ เห็นไหม โอ้โห
กินเป็นลำบากนะ ปากใหญ่
<laughs> ปากใหญ่มากเลยอ๊อกซ่า กลัวไหม อ๊อกซ่าไปให้มาคออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อายาเส้นมา
อ๋อราชาเลยอ่ะ ตัวละเท่าไหร่คะ3 ล้านไหมที่เขาว่า อันไหน1 ล้านบาท3 ล้านรุ่นไหนคะ รุ่นนี้โอ้ราชา
ไม่ถึง
หาหน้ามาหาแม่หน่อยอุ้ยน่ารักมาก oxza เก่งมากเลย โอ้โห
แล้ว
นี่เต็มเลยนะ oxza เอาตัวนี้เอาตัวสีนี้ ขออาหาร ขออาหาร
ขึ้นไปถึงเลยครับเด้อ นกไม่อยู่เลยครับ
กินกากาอยู่กิน
<laughs> เอาตัวนั้นด้วยตัวนั้นก็หิวอ่ะ oxza โอ้โหตอบรับกันสิ มา โอ้โหเต็มเลย oxza
มาเกาะ
เลยน้ำนะ นู่นนี่ตัวนี้ยังไม่ ตัวนี้ยังไม่ได้กิน oxza ไปเดี๋ยวแม่พาไป
จับไม่ถึง
กลัวทำไมอ่ะ
เอาหนังไปเลยอ่ะ
<laughs> กลัวเขาไม่ให้จับหลังเจ้าหน้าที่ดูอยู่
กินยังเร็ว
เอา ว่าจะเอามากัน
มา
มากัดดอกแม่
โอ้โหขี้โกงมากนะเธอ เธอขี้โกงมาก <laughs>
เอาอีก
ขี้โกงมาก
อันนี้สอง
อ๋อต้องล่อเหรอคะ
ไม่ เล็กเท่ไหม
โอ้ปู๊ดนั่นขี้แล้วไป
อีก
อันนั้นอะไรนะ อะไรอ่ะของเราอ่ะ
นี่
อีอะไรนะเก
แอฟริกัน
ตัวนั้นจับได้ไหมคะพวกเก
จับอะไรเขาไม่ให้จับอย่างนี้
ไม่ได้ดุ เออมันฉกเลยแหละเกอ่ะ อันนี้ไฮอะไรนะ <laughs> ลืมอีกแล้ว ไฮเซนมาคอ โอ้ย โอ้ย สวัสดีจ้า กลัว แต่นกเล็กๆน่าจะกรงนั้น อันนี้นกมาคอ แต่ oxza
เป็นแล้ว
oxza เราจะไปดู ห้องเพาะพันธุ์นกเล็กกันไปดูไป